OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ ไม่ว่าเรื่องแปลกเรื่องสยองขวัญ หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากรู้ พวกเรานักจัดอันดับก็จะไปรวบรวมสรรหามาให้คุณได้ชมกัน แล้วคุณอยากรู้ไหมล่ะว่าสุดยอด YouTuber นักจัดอันดับประเทศไทยทั้ง ยี่สิบ คนนั้นมีใครกันบ้าง งั้นไปชมกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหากคุณโคตรชอบคลิปนี้ก็กรุณาช่วยกันกระทุ้งไลค์ให้ทะลุเกิน หนึ่งหมื่น ไลค์ไปเลย
OKyouLIKEs.
หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆจาก OKyouLIKEs ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และที่สำคัญให้กดปุ่มรูประฆังไว้ด้วยนะสำหรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่อัปโหลด จะได้รีบเข้ามาเม้นแรกก่อนใครเลย โปรดทำความเข้าใจก่อนชม ข้อมูลที่แสดงในคลิปนี้เกิดขึ้นจากการค้นหาและรวบรวมด้วยตัวของผมเอง แต่ก็มีบางส่วนที่นำมาจากเว็บไซต์ โซเชียลบเลด ดอท คอม ซึ่งวันที่รวบรวมข้อมูลนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสิบเจ็ด โดยหลังจากวันนี้ไปคุณอาจจะเห็นว่า channel ต่างๆเหล่านี้อาจมีข้อมูลที่เปลี่ยนไป นั่นเพราะข้อมูลเหล่านี้มันไม่เคยหยุดอยู่กับที่ ซึ่งผมก็เชื่อว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ถูกต้องและครบถ้วนที่สุดแล้วแต่ถ้าหากมันไม่ถูกต้องมีอะไรผิดพลาด หรือขาดตก channel ใด channel หนึ่งไป ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
Twenty.
อันดับที่ ยี่สิบ กับ channel ที่มีชื่อไทยผสมฝรั่งนามว่าต้มยำโชว์ กับยอดผู้ติดตาม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด คน และยอดวิวรวมกว่า สี่สิบสี่ ล้านวิว ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางต้มยำโชว์นั้นจะไม่มีการอัปโหลดวิดีโอใหม่แต่อย่างใดมามากกว่า หก เดือนแล้วน่าเสียดายนะครับ ถ้าหากเลิกตอนนี้ ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กลับมาสู้ใหม่นะครับ ต้มยำโชว์
Nineteen.
อันดับที่ สิบเก้า คือ channel ของตีสองสยองขวัญ กับเรื่องราวความน่ากลัวสุดสยอง ทั้งเรื่องของภูตผีปีศาจอสุรกายต่างๆ กับสไตล์การเล่าเรื่องที่จะทำให้คุณตื่นเต้น หวาดผวากันจนนอนตาค้างเลยทีเดียวและตอนนี้ตีสองสยองขวัญก็มีผู้ติดตามแล้ว สองแสนสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน กับยอดวิวรวมกว่า สามสิบห้า ล้านวิว
Eighteen.
อันดับที่ สิบแปด น่ารู้ดูสนุก คือคำจำกัดความของ channel นี้ที่มีชื่อว่า Too Busy to Know นั่นเอง กับเสียงพากย์ใสๆที่ฟังแล้วชวนให้เคลิบเคลิ้ม ที่ตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตามแล้วถึง สองแสนสามหมื่นแปดพันแปดสิบสาม คน และยอดวิวรวมกว่า ห้าสิบสี่ ล้านวิว ปัจจุบัน channel นี้อาจจะดูเงียบเหงาสักนิด เนื่องจากไม่ค่อยมีวิดีโอใหม่ๆมาอัปเดตให้ผู้ชมอย่างต่อเนื่อง
Seventeen.
อันดับที่ สิบเจ็ด กับ Channel ESANPLAZA ที่จะบอกเล่าเรื่องราวข่าวแปลกๆต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกในสไตล์การเล่าเรื่องที่ฟังแบบเรื่อยๆ น้ำเสียงฟังสบายๆ ก็ต้องยกให้กับเขาเลย ESANPLAZA ที่ตอนนี้เขาก็มีผู้ติดตามไปแล้วถึง สองแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด คน กับยอดวิวรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านวิว
Sixteen.
อันดับที่ สิบหก คือ Channel ในสังกัดของ Online Station กับ Channel ที่มีชื่อเก๋ไก๋ว่าอันดับ สิบ ที่เขาจะเน้นไปทางการจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องเกมคอมพิวเตอร์และเกมมือถือต่างๆเป็นหลัก โดยที่ยอดผู้ติดตามของเขานั้นแซงปาดหน้าอันดับที่ สิบเจ็ด มาแค่นิดเดียวเอง นั่นก็คือ สองแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน กับยอดวิวรวมกว่า สิบแปด ล้านวิว
Fifteen.
อันดับที่ สิบห้า คือ Channel ลาบสมองที่เป็นหนึ่งในสังกัดของยำสยอง Channel สยองขวัญในตำนานของ YouTube เมืองไทยนั่นเอง ที่ตอนนี้ทั้งลาบสมองและยำสยองก็ดูเหมือนว่าจะหยุดพัก Channel อย่างไม่มีกำหนดไปแล้ว โดยที่ยอดผู้ติดตามของลาบสมองนั้นก็คือ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คน กับยอดวิวรวมกว่า ยี่สิบสี่ ล้านวิว
Fourteen.
อันดับที่ สิบสี่ Channel ที่มีผู้บรรยายสาวสวยเสียงใสนามว่าน้องฟาง นั้นก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Channel hon hot นั่นเอง กับเรื่องราวดีๆ มีสาระน่ารู้ต่างๆ มากมาย ที่ทำให้ตอนนี้ Channel ของ hon hot นั้นมีผู้ติดตามไปแล้วถึง สองแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คน กับยอดวิวรวมกว่า สี่สิบสี่ ล้านวิว
Thirteen.
อันดับที่ สิบสาม กับ Channel ที่มีชื่อแบบเข้าใจง่ายตรงตัวกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ สิบ อันดับ ถือเป็นอีกหนึ่ง Channel ที่มีผู้บรรยายเป็นสาวน้อยเสียงใสน่าฟัง ที่เธอจะพาคุณไปพบกับเรื่องแปลกต่างๆ รวมถึงเรื่องแนวสยองขวัญ และตอนนี้ สิบ อันดับนั้นก็มีผู้ติดตามแล้วถึง สองแสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบแปด คน กับยอดวิวรวมกว่า ห้าสิบสี่ ล้านวิว
Twelve.
อันดับที่ สิบสอง คือ Channel ของ TheGamingZhevass หนุ่มน้อยหน้าใสหัวใจลูกทุ่ง ซึ่งใน Channel ของเขานั้นไม่ใช่เพียงแค่ cast เกม แต่ยังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย โดยในพักหลังนี้เขาก็จะให้เวลากับการทำสวนทำไร่เป็นพิเศษ และตอนนี้ TheGamingZhevass ก็มีผู้ติดตามแล้วถึง สองแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คน กับยอดวิวรวมกว่า สี่สิบสาม ล้านวิว
Eleven.
อันดับที่ สิบเอ็ด คือ Channel ของผู้บรรยายสาวนามว่านานา ที่มีเสียงเล็กๆ ใสๆ เป็นเอกลักษณ์ กับซีรีส์สยองขวัญชวนติดตามอย่างเรื่องเล่าจากความมืด และนิทานสำหรับเด็กอีกมากมาย นั่นจึงทำให้ตอนนี้ Channel ของคุณนานานั้น มีผู้ติดตามไปแล้วถึง สาม แสนสี่หมื่นห้าร้อยสิบหก คน กับยอดวิวรวมกว่า สี่สิบแปด ล้านวิว
Ten.
อันดับที่ สิบ หากเอ่ยถึงสมบูรณ์ฉัตรเจริญ คุณอาจจะสงสัยว่าใครว่า แต่ถ้าหากบอกว่าลุงสองยาม คุณก็คงจะร้องอ๋อกันเลยทีเดียว กับคลิปสร้างชื่อที่ทำให้หลายคนรู้จักสองยาม นั่นก็คือตำนานของขุนพันธ์นั่นเอง และตอนนี้สองยามก็มีผู้ติดตามไปแล้วถึง สามแสนห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหก คน กับยอดวิวรวมกว่า แปดสิบสอง ล้านวิว
Nine.
อันดับที่ เก้า นั่นก็คือ Channel ของนายสปายคุง หรือ SPY Channel นั่นเอง กับมุกฮาๆและลีลากวนๆของเขาที่สอดแทรกในวิดีโอก็ทำให้เรื่องราวนั้นสนุกสนานอย่างมากมายจริงๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้ Channel ของเขามีผู้ติดตามแล้วถึง สามแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหก คน กับยอดวิวรวมกว่า ห้าสิบห้า ล้านวิว
Eight.
อันดับที่ แปด คือ Channel ของ World of Legend หรือโลกแห่งตำนาน ที่มีผู้บรรยายเป็นสาวหน้าหวานนามว่าคุณใหม่จัง และความโดดเด่นของการนำตัวการ์ตูนจากเกม The Sims มาใช้เล่าเรื่องนั้น ถือว่าสร้างสรรค์มากเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้โลกแห่งตำนานมีผู้ติดตามแล้วถึง สี่แสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยสาม คน กับยอดวิวรวมกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านวิว
Seven.
อันดับที่ เจ็ด คือ Channel ที่มีสโลแกนเท่ๆว่า Bearry Channel ช่องนี้หมีอยากเล่า กับเรื่องราวหลากหลายสไตล์ ทั้งเรื่องลึกลับ เรื่องแปลก สยองขวัญ ตำนานเทพกรีก รวมถึงการรีวิวตัวละครในภาพยนตร์และเกมอีกด้วย และตอนนี้ช่องของพี่หมีนั้นก็มีผู้ติดตามแล้วถึง สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน กับยอดวิวรวมกว่า ห้าสิบสอง ล้านวิว
Six.
อันดับที่ หก คือ Channel ของจัดอันดับทีวี กับเสียงพากย์ของผู้บรรยายที่มีสไตล์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เนื้อเสียงนุ่มนวลฟังชัด การเล่าเรื่องนั้นก็ถือว่าทำได้ดีเข้าใจง่าย เรียกว่าดูสนุกกันทุกวิดีโอเลย และนี่จึงทำให้จัดอันดับทีวีนั้นมีผู้ติดตามแล้วถึง ห้าแสนสองพันหกร้อยเก้าสิบสอง คน กับยอดวิวรวมกว่า เจ็ดสิบหก ล้านวิว
Five.
อันดับที่ ห้า ไม่ใช่ใครที่ไหน ยำสยองนี่เอง ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นตำรับความสยองแห่ง YouTube เมืองไทย ที่เขาออกมาประกาศว่าจะขอพัก Channel สาม เดือน เนื่องจากปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ขณะนี้ผ่านมาก็เกือบ สอง ปีแล้ว ยังคงไม่เห็นมีวี่แววเลย ซึ่งยำสยองนั้นมีผู้ติดตามแล้วถึง ห้าแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คน กับยอดวิวรวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านวิว
Four.
อันดับที่ สี่ ถ้าเป็นเรื่องของกีฬานารีและลูกฟุตบอลก็ต้องยกให้เขาคนนี้เลยเบลรีลิสกับ Channel ของขอบสนาม Official ที่จะเน้นหนักไปทางการจัดอันดับเรื่องของกีฬาฟุตบอล และเรื่องของสาวๆ ที่บอกเลยว่าสุดยอด โดยที่ Channel ของขอบสนามนั้นก็มีผู้ติดตามแล้วถึง หกแสนแปดหมื่น สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน กับยอดวิวรวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านวิว
Three.
อันดับที่สาม ถ้าพูดถึงมุกเรียนหนัง มุกตลกฮาฮามุกถ่ายปัญหาที่ขำขี้แตกขี้แตนแล้ว ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากนายเจมส์คนนี้ จากช่อง Jamezabang หรือ J Z B Studio นั่นเอง ที่ตอนนี้มีผู้คนมากมายติดใจ และก็ติดตาม channel ของเขาไปแล้วถึง หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า คน กับยอดวิวรวมกว่า แปดสิบ ล้านวิว
Two.
อันดับที่สอง คือ channel ของชายหนุ่มนามว่า MR.B ผู้อยู่เบื้องหลังตัวการ์ตูนสุนัขพูดได้ ร่างอวตารสุดน่ารักที่น้องๆหนูๆบน YouTube เห็นแล้วก็ถึงกับหลงรัก ซึ่งพักหลังมานี้เขาก็เริ่มเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาด้วย และผู้ติดตามของ MR.B นั้นก็คือ เก้าแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คน กับยอดวิวรวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านวิว ว้าว ก็ใกล้จะล้าน sub แล้วนะครับ งั้นผมก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะ
One.
และนี่ก็คืออันดับที่หนึ่ง จะใครซะอีกแล้ว ก็ตัวฉันนั่นเอง นาย K ปกาศิตแห่ง Channel OKyouLIKEs ชายหนุ่มวัย สี่สิบเอ็ด ปี ผู้เคยมีอาชีพเป็นนักดนตรีรับจ้าง เล่นดนตรีกลางคืน หาค่ำกินเช้า ที่เปลี่ยนแนวหันมาเอาดีกับการเป็น YouTuber ทำคลิปให้คนดู ที่สอดแทรกมุกตลก มุกหื่นๆ จนผู้คนหลงไหล แห่กันเข้าไปติดตามแล้วถึง หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน กับยอดวิวรวมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านวิว ว้าว จุดหมายปลายทางความสำเร็จ ขอให้มีคำว่ายาก แค่นั้นมันก็เป็นไปได้แล้ว คุยกันท้ายคลิปวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรคุยไปมากกว่าคำว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับทุกๆคนที่อยู่กันมานะครับ โอ้โห ตั้งแต่ผมทำ channel มาเกือบ สาม ปีเลยนะครับ ศึกษาเรียนรู้ต่างๆ นานา ถ้าไม่มีพวกคุณคอยกด Subscribe ผมไม่มีวันที่จะถึง หนึ่ง ล้านได้ ผมเชื่อว่ามันคงเป็นความฝันอันสูงสุดเลยนะ ของคนทำ YouTube ที่อยากจะได้ หนึ่ง ล้าน sub นะครับ ได้โล่ทองนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เดี๋ยวอนาคตได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับกับโล่ทอง หลายคนถามมาว่า หนึ่ง ล้าน sub แล้วมีแจกของรางวัลไหม มีแน่นอนนะครับ แต่ว่าอดใจรอกันไว้ก่อนละกันว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ ก็คอยติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ จบแล้วจ้า สนุกไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่